ฮอดแล้วเด้อ 7 ชั่วโมงมื้อนี้ เกือบ600กิโล 7 ชั่วโมง ไอเฮ็ดได้ เย้ ฉันเอาเธอกลับถึงบ้าน สวัสดีตอนเช้าจากอาเมีย ทางภาคเหนือของฝรั่งเศสนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางนะคะ ถึงบ้านเลย 592 กิโลจ้ะ โรงแรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปจ้ะ ไอ้ร่วงร่วงแต่ว่ามันก็เกิดเห็นบ่ผมเกิดหลายหลาย Donne-moi. Voilà. Merci. โอ้ย563เอง ไม่ใช่592 Stop where อู้ซาโซ
Sur.
นี่ซูซูสาธุแม่ยานางเอ้ยปารักษา This way or this way?
This way. Voilà. Comme ça, ça suffit. Enough.
Belgique, Belgique, Norvège. คุณต้องซื้อน้ำด้วยนะ
Tournez à gauche.
Tourne à gauche.
Là-bas.
Et après, tout de suite à gauche. Voilà.
Prendre à gauche sur avenue de l'Arc.
Voilà. C'est bien.
Dans 400 mètres, rejoindre avenue de la Ville Idéale.
Turn right. To the roundabout and come back where that bus is. And then come back.
Dans 100 mètres, au rond-point, prendre la quatrième sortie et continuer sur avenue de la Ville Idéale.
Faites le tour du rond-point, quatrième sortie, en direction de Rocade.
All around.
En direction de Paris.
อาเมีย is beaucoup nationalité.
First exit right.
Au rond-point, tournez à droite, première sortie, puis, après 70 mètres,
เนี่ยเนาะ
Oui.
allez tout droit.
มาขึ้นทางโทเวละเอ๊ะ
Dans 200 mètres,
Down.
ดาว
Allez tout droit,
rejoindre route nationale 25.
Down.
N25, puis, après 350 mètres, tenez la gauche. Après 300 mètres, tenez la gauche.
Take on the left.
Tenez la gauche.
Stay on the left.
มาขับฝรั่งเศส มันบ่คือขับอยู่สวีเดนนะพี่น้องเขาจี้เจ้าได้เจ้าซ่าเนี่ยเขาจี้เขาบ่ได้แบบว่าท่าเด้เขาเปิดไฟติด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 ใส่เลย
Voilà, already. Already. Block.
นี่จ้าออกมารถก็ติดเลยนะคะ พี่น้อง อันนี้คือ
Le Havre.
ฮะ
The city we are going to for crossing the river, because we have to cross a bridge,
อือ
is called Le.
เหลืออีก 414 จาก 562 100กว่าโลแล้ว เติมน้ำมัน แล้วก็จะพักกินกาแฟนะคะ ไปชิวๆวันนี้นะคะทุกคน เรื่อยๆ คีชวันนี้เรากิน Qu'est-ce que ça?
This is sandwich.
แซนด์วิชกินแบบ cool ๆแล้วนะคะทุกคน ไปกินคีชแล้วก็โคคาโคล่า พักสัก10-20 นาทีเหลืออีก400กว่าโลจ้ะ
Attends. Immediately. Voilà.
<laughs> Poor little girl. You can continue, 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 continue. Voilà.
เหลือ 414 กิโลจ้า เมื่อกี้นี้สั่งคีด ซุปเปอร์บงเหรอ
Dans 600 mètres, rejoindre A29.
C'est bon.
Ça va, Jean?
Ça va. You don't eat much, huh?
I miss ส้มตำแล้ว I miss Thai food มาก ๆ แล้ว เครื่องดี โอ้ยฝรั่งเศสเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าไอ้พูดยากยากพี่น้อง ปึกกระเด็นกินไก่
Because this is the Seine River. We have to cross the Seine River.
Seine River.
Seine.
Seine.
Same river as in Paris.
โอเค
But this is near the sea. You see the sea is over there.
No, I cannot see, sir.
Yeah. And we have to pay to cross the bridge. You stay behind this car.
Okay, this one.
Yeah.
จ่ายอีกแล้วจ้า ทางด่วนฝรั่งเศสนี่ต้องแบบว่าเฮ็ดใจเลยพี่น้องบ่คือทางด่วนประเทศอื่นนะจ่ายอย่างเดียวอยู่นี่ ประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่จ่ายค่าโทเวนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่บอกว่าโดยส่วนมากแล้ว เขาสิจ้างบริษัทส่วนตัวในการเฮ็ดโทเวเนาะ มันบ่คือประเทศอื่นที่เขาเอื้อนหยังคะเก็บเงินภาษี ประชาชนสร้างอะนะ ซึ่งมัน ก็เลยแบบว่าต้องจ่ายอะนะทุกคนมันแตกต่างกัน แม่น้ำเซน เซน เซนออแซน เซน
Seine.
เซน เหลือ303กิโล รถติดอุบิเหตุนิดหน่อยจ้ะ Or working or accident?
No, accident.
Accident accident จ้าทุกคน
Yeah, accident. Accident of problem with the
Motorbike เนาะ ค่ะ
The car and the truck.
Voilà ไปจ้า เสร็จแล้ว
3 kilometers sur voie route.
กาแฟแก้วที่สามนะคะ ก่อนที่จะถึงตอนนี้ก็เหลืออยู่199เกือบ200กิโล หยุดครั้งที่สอง ไปจ้ะ สู้ๆ ถึงแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วเลยตรงนี้คนเยอะมากเลยทุกคนเมื่อมีตรงจอดมาจอด ใกล้ๆกับรถพ่วง มึงเช็ดนัด ปะทริปนี้ ยาดมนี่ซอยได้หลายขนาดเวลาไม่เมื่อย ดม เอ้ยพ่อใหญ่บอกว่ามารีหัวหน้าว่าฉัน โอ้ย เดี๋ยวสิให้น้องสาวส่งมาให้อีกสองอันสามอัน สั่งใบบัวครีมใบบัวบกพร้อมใส่ครีมของ L'Oreal อันนั้นพี่น้อง สิวขึ้นเต็มอยู่นี่บ่ถืกกับครีมแบรนด์เนมในเคาน์เตอร์แบรนด์ไหนนะ คือถืกแต่ครีมแบบว่า10บาท20บาทแบบนี้ บ้านเฮาอะนะ49บาทอหย่างนะ เจลว่านหางจระเข้บ่ผิดเหลืออยู่192 91 92น้ำก่อน พ่อใหญ่บอกว่า คือเก่งแท้แล้วสาวอีสานคือเก่งแท้562อายุ
Yes.
À droite. Tournez à droite.
I've never seen a
Dans 150 mètres, au rond-point,
place as bad as that.
prendre la première sortie, A84, vers Rennes.
À la fin de la route, tournez à droite. Tournez à droite, puis, après 90 mètres, dirigez-vous à droite.
วิปาปาเลบุกุฮอดแล้วเด้อ7ชั่วโมงมื้อนี้เกือบ600กิโล7ชั่วโมงอ้ายเฮ็ดได้ เย้ ฉันเอาเธอกลับถึงบ้านนะป๊า <laughs> Thank you นะจ๊ะเหลืออีกกิโลหนึ่งฮอดแคมป์เบิ่งเดี๋ยวอ้ายสิถ่ายสวนให้เบิ่งเดี๋ยวว่าสวนอ้ายเป็นแนวใดจ้าถึงบ้านอย่างปลอดภัยต้มมาม่ากินก่อนหิวข้าวขนาดเลยพี่น้องเอ้ยหิวข้าวอีกแล้ว You think they have bullet there? <laughs> โอ้ผู้ใหญ่บอกว่าในหัวมีแต่ bullet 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 ว่าซั่น What they talk, what they say here? The poulet snack.
Demi poulet, half chicken, pizza. My goodness.
ถึงแล้วจ้า แคมปิ้งที่เกาะเอ็ด Oh my God.
The guy who is in charge. My God.
ไปจ้ะทุกคนถึงแคมปิ้งแล้ว
He looks very busy, huh?
Yeah. Wait, it's him.
Good a bit. Huh?
Yeah. <laughs>
Yeah, it's.
เดี๋ยวขออนุญาตขนข้าวของลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเพิ่นจะอัปเดตเฮือนให้เบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอา เห็ดเฮิดขนลงมาก่อนเนาะเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ